สวัสดีค่ะ พบกับตัวต่อเช่นเคยเลยนะคะ ตัวต่อเป็นผู้ช่วยที่ปรึกษาบริษัทขุนเดชยนตการตอนนี้ประจำอยู่ที่สาขาลำมะโกกนะคะ และวันนี้นะคะ น้องมีรถสวยๆพร้อมกับโปรดีๆนะคะ มามอบให้ทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วย Toyota Yaris นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เกรด E นะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งแบบนี้เลย สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบนี้เลย สาม ดวงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับรถ Toyota Yaris คันนี้ที่สำคัญนะคะ นอกจากสเกิร์ตรอบคันแล้ว นี่เลยเรายังมีชุดแต่งแม็กใหม่ยางใหม่ให้แบบนี้เลยนะคะ ใครที่อยากได้รถปีใหม่ๆ และเป็น Toyota Yaris ด้วยนะคะ ต้องคันนี้เลยเดี๋ยวเราไปชมภายในกันดีกว่าค่ะ และนี่ก็เป็นภายในของ Yaris คันนี้นะคะ เป็นเบาะทรงสปอร์ตที่รองรับสรีระได้ดี แล้วก็เป็นโทนสีดำด้วยนะคะ มี multifunction ที่พวงมาลัยแบบนี้ ระบบเครื่องเสียง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ดี วี ดี ยู เอส บี นะคะ ที่สำคัญเป็น Air Auto ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธจากสมาร์ทโฟนเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ สวยมากมีแอร์แบ็กถึง เจ็ด ลูกกันเลยทีเดียวสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ มีด้านหน้า สอง แล้วก็ด้านหัวเข่าคนขับหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงประตูซ้ายอีก สอง ประตูหลังอีก สอง นะคะ สวยมาก เดี๋ยวเราไปชมห้องโดยสารนะคะสำหรับรถยนต์คันนี้ว่าจะกว้างขวางแค่ไหนนะคะ และนี่ก็เป็นห้องโดยสารของยาริสนะคะ กว้างขวางมากเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ คือสามารถโดยสารได้ถึง สี่ถึงห้า ท่านกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมห้องเก็บสัมภาระด้านหลังว่าจะใส่ของได้เยอะแค่ไหน คันนี้เป็นเครื่องยนต์อีโคคาร์นะคะ ที่มีโครงสร้างตัวถังค่อนข้างใหญ่ แล้วก็สามารถจุของได้เยอะนี่ โอ้โห นี่เป็นช่องเก็บสัมภาระด้านหลังของยาริสคันนี้นะคะ กว้างขวางมาก แล้วก็ดูใหม่มากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังที่มีให้ถึง สอง จุดกันเลยทีเดียวรถคันนี้ตัวรถเป็นสีขาวนะคะ ที่มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน มีแม็กใหม่ยางใหม่ให้ในราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ ยาริสคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะ เป็นตัว E เกรดเกรด E ด้วยนะคะ เป็นตัว เอ ที นะคะ ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับโปรโมชั่นคันนี้ ฟรีดาวน์ ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีประกันภัยประเภทหนึ่งให้ หนึ่ง ปี และขับรถฟรีๆ หกสิบ วันด้วยนะคะ ที่สำคัญผ่อนกันเบาๆเลย ใครที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งาน และก็ราคาเบาๆ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคันถัดไปเลยค่ะ เรามาพบกับคันที่สองของเรานะคะ Suzuki Ciaz เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้เป็นตัว จี แอล เกียร์ธรรมดาปี สอ พันยี่สิบ คันนี้ ได้ยินไม่ผิดแน่นอนค่ะ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ที่มาพร้อมกับนี่เลย ไฟ สอง ระบบไฟโปรเจคเตอร์ multi-reflector นะคะ นอกจากนี้เรายังมีสเกิร์ตให้รอบคันเลยสำหรับรถปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ ใครจะรู้ว่ารถคันนี้ราคาเบามากๆ เดี๋ยวเราไปชมภายในของรถยนต์คันนี้กันดีกว่าค่ะ นี่ก็เป็นภายในของ Suzuki Ciaz คันนี้นะคะ เป็นโทนสีดำด้วยนะคะ สวยมากเป็นพวงมาลัยแบบ Uniten สามก้าน แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ power ด้วย ระบบเครื่องเสียง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ดี วี ดี นะคะ ยู เอส บี คันนี้ใครกำลังมองหารถเก๋งเกียร์ธรรมดาขับมันๆ ต้องคันนี้เลยนะคะ และที่สำคัญนะเรามีระบบความปลอดภัย เอ บี เอส Airbag ครบให้เลยนะคะ เป็นระบบไฟฟ้า Central Lock คันนี้โครงสร้างตัวถังค่อนข้างจะใหญ่มากนะคะ ที่สามารถโดยสารได้ถึง เจ็ด ที่นั่งกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปชมห้องโดยสารกันนะคะ และนี่ก็เป็นห้องโดยสารของน้อง Ciaz คันนี้นะคะ กว้างขวางกันเลยทีเดียว สามารถนั่งส่วนสูง สองร้อย เมตรก็นั่งได้เลยนะคะ อันนี้โอเวอร์ไป ส่วนสูงนั่งได้สบายเลยนะคะ ไม่ต้องแบบงอเข่าหรือนั่งเบียดกันนะคะ คันนี้กว้างมาก เดี๋ยวเราไปชมช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกันดีกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นช่องเก็บสัมภาระของน้อง Ciaz คันนี้โอ้โหกว้างมาก สุดมือเลยจริงๆนะคะ ใครกำลังมองหารถที่แบบสามารถทั้งโดยสารได้ แล้วก็ช่องเก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้นะคะ คันนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ตัวรถเป็นสีเทานะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคัน เป็นล้อกระทะให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ แน่นอนได้ยินไม่ผิดแน่นอนนะคะ รถปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ ราคาเบาๆ ราคาพิเศษด้วยสำหรับรถคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญเรามีโปรโมชั่นพิเศษ ฟรีดาวน์ขับรถฟรี หกสิบ วันนะคะ แล้วก็ฟรีค่าโอนค่าภาษีค่าพรบค่าจัดสัญญาด้วยนะคะสำหรับรถยนต์ Suzuki Ciaz เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดาคันนี้นะคะ หากใครสนใจสามารถติดต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคันถัดไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาพบคันต่อไปกันเลยนะคะ Mitsubishi Attrage คันนี้นะ สวยมาก คันนี้กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลย ที่สำคัญรถคันนี้มาพร้อมกับนี่เลย กระจังหน้าที่เป็นเหมือนคล้ายสเกิร์ตนะคะ แต่เป็นรถคู่ตัวแล้วก็นี่ไฟตัดหมอกไฟ daytime ที่มีให้ครบเลย คันนี้คือเจ๋งมากๆเลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวเราไปชมภายในกันดีกว่านะคะ ว่าจะสวยงามแค่ไหน และนี่ก็เป็นภายในของ Mitsubishi Attrage คันนี้นะคะสวยงามมาก เป็นพวงมาลัยแบบ Uniten สามก้านนะคะ แล้วก็เป็น power ด้วย ที่สำคัญมี multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ ระบบเครื่องเสียง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ดี วี ดี ยู เอส บี ที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธจากสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะคะ เป็นหน้าจอแบบนี้เลย แล้วก็เป็นเกียร์แบบออโต้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบคู่ตัวที่มากับตัวรถเลยนะคะ สวยมาก
Ne.
แอร์แบ็กคู่หน้าแบบนี้ห้องโดยสารก็กว้างขวางมากเลยเดี๋ยวเราไปชมห้องโดยสารกันนะคะและนี่ก็เป็นห้องโดยสารของ Mitsubishi Attrage คันนี้นะคะกว้างขวางมากกันเลยทีเดียว นอกจากมีห้องโดยสารที่กว้างขวางแล้วนะคะเรายังมีแม็กใหม่ยางใหม่ไม่ให้อีกด้วยคันนี้คือแต่งครบพร้อมซิ่งเลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Attrage คันนี้เดี๋ยวเราไปชมห้องเก็บสัมภาระกันดีกว่าว่าโอ้ยจะจุของได้เยอะแค่ไหนนะคะโอ้โห คือกว้างมากช่องเก็บสัมภาระคือกว้างมากเลยนะคะใครกำลังมองหานี่คือตอบโจทย์มากปิ๊งเลยปิ๊งมากๆสำหรับรถคันนี้ตัวรถเป็นสีดำนะคะและก็เราได้คัดสรรแม็กใหม่ยางใหม่ให้ที่แมทกับตัวรถด้วยแถมราคาเบาๆนะคะคันนี้นะคะมาพร้อมกับราคาพิเศษเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นราคาดีขนาดนี้นะคะแถมยังมีโปรโมชั่นสุดว้าวมากๆเลยนะคะฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการนะคะฟรีประกันภัยประเภทสองให้อีกหนึ่งปีด้วยและที่สำคัญนะคะขับรถฟรีๆหกสิบวันกันเลยทีเดียวโปรโมชั่นดีขนาดนี้จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้นะคะไม่จองไม่ได้แล้วนะคะสำหรับใครสนใจรถที่น้องรีวิวทั้งสามคันนี้นะคะสามารถ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมีข้อความเด้งตอบกลับไปหาทันทีนะคะรีบๆมาจองกันได้เลยหรือจะติดต่อช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะหรือจะเป็นขุนเดชยนตการทั้งห้าสาขาเราเปิดให้ทำการทุกวัน แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะสำหรับคลิปรีวิวรถทั้งสามคันนี้น้องต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ